ไม้ชี้นั้นสำคัญไฉน อันนี้เป็นไม้ชี้นะคะ ไม่ใช่ไม้เรียวนะคะ อย่าเพิ่งตกใจไปว่าวันนี้ทำไมครูก้อยมามาดโหดจังเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อน จะดูโหดไปนิดนึงนะคะอ่ะวันนี้นะคะหลายครั้งที่มีการสาธิตการสอนนะคะ หลายท่านนะคะทุกท่านทุกท่านก็จะเห็นแล้วว่าครูก้อยจะถือไม้ชี้อย่างเงี้ยเป็นประจำนะคะ ไว้เอาไว้เวลาชี้ชาร์ตเนาะนะคะ ทีนี้เจ้าตัวไม้ชี้เนี่ยคุณครูเอ่อตัวเจ้าตัวไม้ชี้เนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าไม้ชี้คือส่วนหนึ่งนะคะของการที่จะทำให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ เห็นว่ามันเป็นแค่ไม้ชี้เนี่ยบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะเอาไม้อะไรมาก็ได้เอาไม้บรรทัดเอาไม้เอ่ออิเล็กเคขะอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอามาใช้ในการชี้สอนเด็กๆนะในการชี้ชาร์ตจริงๆมันใช้ไม้อะไรก็ได้นั่นแหละ แต่ผลที่ได้มันต่างกัน เดี๋ยวครูก้อยจะสาธิตดูนะคะ เพราะว่าวันนี้มีไม้ชี้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะ ก็จะมาแนะนำให้ดูว่าอย่างไหนเหมาะอันไหนไม่เหมาะ หน้าที่สำคัญของไม้ชี้นะคะ เป็นไม้ที่ใช้สำหรับชี้เป้าสายตาให้กับเด็กๆ เวลาที่ครูเขียนชาร์ตนะคะ หรือไม่ก็มีชาร์ตลักษณะแบบนี้ หรือว่าเขียนขึ้นบนเขียนคำคำอ่านขึ้นบนกระดานนะคะ คุณครูจึงจำเป็นต้องมีไม้ชี้นะคะ เพื่อชี้ให้เป็นเป้าสายตากับเด็กๆ ในกรณีของคุณครูที่แจกหนังสือเด็กคนละเล่มนะคะ หรือว่ากรณีที่เด็กๆมีหนังสือแบบฝึกหัดอ่านเนี่ยคนละเล่มเอ่อเราพบว่าเวลาที่เด็กๆก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือของใครของมันนะคะเอ่อมันก็จะเกิดปัญหาในลักษณะที่เด็กเวลาที่ครูพาอ่านคำที่ครูพาอ่านกับสายตาของเด็กไม่สัมพันธ์กัน เช่น เวลาครูพาอ่านกอากาจออาจาดอดาครูพาอ่านกออากาจออาจาแต่เวลาครูพาอ่านกออากาสายตาของเด็กกลับไปอยู่ที่ตัวจออาจา นึกภาพออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่ครูพาอ่านแต่ตาเด็กไป สายตาของเด็กมองคนละเสียงกับตัวอักษรหรือคำที่คุณครูต้องการให้อ่าน มีเด็กจำนวนไม่น้อยที่มีความผิดพลาดในลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นการที่ครูเขียนชาร์ตหรือใช้ชาร์ตลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำให้ลดข้อบกพร่องในเรื่องของการ ในการ ข้อบกพร่องของเป้าสายตาที่ผิดเพี้ยนไปนะ เพราะถ้าเด็กคนใดก็ตามนะคะที่อ่านผิดอ่านพลาดนะคะ เช่นเขาเข้าใจว่าตัวจอจานเป็นเสียงกอหรือตอเต่าเป็นเสียงจอนะคะ ถ้าเข้าใจผิดลักษณะแบบนี้แล้วไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เขาหรือมาบอกในสิ่งที่ถูกต้องนะ เขาก็จะจดจำเสียงผิดๆนั้นหรือคำผิดๆนั้นไป อย่างยาวนานเลยนะถ้าเราสังเกตตัวเองก็ตามความทรงจำในวัยเยาว์ของเรานะคะจะเป็นความทรงจำที่ติดแน่นอยู่ในใจมากที่สุด แล้วถ้าไม่มีใครมาช่วยแก้ให้เนี่ยเราก็จะจดจำสิ่งนั้นไปจนโตนะดังนั้นไม้ชี้ควรมีลักษณะอย่างไรนะคะเริ่มจากไม้ตัวนี้เลยนะคะที่ครูก้อยถืออยู่อันนี้เป็นไม้ชี้ที่มีความยาวประมาณหนึ่งเมตรความยาวประมาณหนึ่งเมตรอันนี้คือค่อนข้างจะพอเหมาะพอดีนะคะเพราะว่าเวลาที่คุณครูชี้เนี่ยคุณครูก็ยังอยู่ใน ในพื้นที่ในห้องเรียนได้ไม่ไม้ไม่เกะกะมากนักนะคะแต่ถ้าหากกรณีของไม้ชี้มันสั้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูถ้าไม้ชี้มันสั้น นี่สั้นมากนะคะหรือขนาดของไม้บรรทัดโดยประมาณนะคะถ้าคุณครูใช้ไม้ชี้ที่สั้นมาชี้ให้กับเด็กๆนะคะจะเกิดปัญหานี้ค่ะ นอกจากคุณครูจะยืดแขนเมื่อยตลอดหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะคุณครูจะบังเด็กฝั่งที่คุณครูยืนอยู่ นะคะมันจะเกิดการบังเกิดขึ้นและเมื่อบังเด็กก็จะพยายามชะเง้อนะคะชะเง้อเมื่อชะเง้อบ่อยชะเง้อทั้งชั่วโมงนะคะหรือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเด็กจะเกิดความล้าความเบื่อหน่ายและในที่สุดก็ไม่สนใจนะก็หันไปเล่นกับเพื่อนหรือทำสิ่งอื่นไป ดังนั้นขนาดของไม้ชี้จึงมีความสำคัญนะคะขนาดนี้นี่คือไม้ชี้ที่มีขนาดที่เหมาะสมนะคะประมาณหนึ่งเมตรเมื่อคุณครูใช้ไม้ลักษณะแบบนี้ความยาวแบบนี้เวลาที่ยืนนะคะเห็นไหมคะคุณครูก็จะถอยออกมาโดยไม่บังเด็กนะคะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะไม่บังใครเลยนะคะคุณครูก็สามารถยืนข้างๆตรงนี้ได้นะนี่คือความยาวที่เหมาะสม หรือ นี่ค่ะ ถ้าไม้ชี้มันยาวเกินไป โอ้อันนี้ค่อนข้างยาวนะคะถ้ามันยาวเกินไปอันนี้น่าจะเมตรกว่านะคะเกือบเมตรครึ่งได้นะคะยาวลักษณะแบบนี้นะคะครูก็จะเป็นไงคะถ้าถือไม่สุดปลายไม้มันก็จะโดนขามันก็จะเก้งก้างเกะกะนะคะก็จะไม่เหมาะสมในห้องเรียนในการใช้ในห้องเรียนนะคะยิ่งถ้าจะเป็นห้องเรียนแคบๆนะคะเอ่อก็จะค่อนข้างเกะกะพอสมควรเลยดังนั้นอันนี้เป็นไม้ชี้ที่ยาวเกินไปก็จะไม่เหมาะสมนะคะ นี่คือลักษณะความยาวของไม้ชี้นะคะที่เป็นเรื่องสำคัญต่อมานะคะขนาดของไม้ชี้นะคะขนาดขนาดอันนี้ขนาดพอเหมาะนะขนาดก็คือเหมาะมือค่ะเหมาะมือนะคะจะเป็นแบบนี้เป็นอ้วนๆแบบนี้ถ้ามันเหมาะมือนะคะคุณครูผู้ชายนะก็สามารถใช้ได้หรืออันนี้เรียวเล็กนะคะสำหรับครูผู้หญิงก็พอเหมาะนะคะขนาดความอ้วนผอมก็แล้วแต่นะคะความเหมาะสมนะคะคุณของครูแต่ละท่าน แต่ แต่สิ่งสำคัญก็คือไม่ควรจะบางหรือเรียวเล็กเกินไป เช่นคุณครูบางท่านนะคะ จะนึกถึงลักษณะของไม้ที่มันยืดได้หดได้ใช่ไหมคะ เสาอากาศ เสาวิทยุ กำลังคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ใช่ไหมคะ เพราะมันพกพาสะดวก แต่นั่นเล็กเกินไปค่ะ เมื่อเล็กเกินไปมันก็จะไม่เป็นเป้าสายตาถูกไหมคะ เด็กก็จะมองไม่เห็นก็จะแทบไม่มีประโยชน์ในการชี้นะคะ ยิ่งเด็กที่นั่งหลังสุดนะคะ ก็จะมองไม่ชัดเจน แต่มีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ถ้าอยากได้ไม้ที่มันยืดได้หดได้ อันนี้สั้นใช่ไหมคะ แต่มันยืดได้นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เราค่อนข้างจะคุ้นตาดีนะคะ เป็นไงคะ ไม้เซลฟี่นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาด แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ อันนี้ครูก้อยก็ใช้ไม้เซลฟี่ที่มันพังเสียหายแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดตรงหัวเนี่ยค่ะ ออก ออกไปนะคะ แล้วก็เป็นไม้ชี้ที่เอาไว้เวลาไปบรรยาย เวลาไปนิเทศติดตามนะคะ ก็จะพกสะดวกนะคะ เพราะว่าในห้องเรียนมันไม่ได้กว้างเท่ากับเวลาห้องที่บรรยาย ถ้าเป็นห้องประชุมในการบรรยาย ครูก้อยก็จะใช้ไม้ชี้ที่ยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีโปรเจคเตอร์มันค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าในห้องเรียนขนาดนี้กำลังพอเหมาะนะคะ ขนาดของไม้เซลฟี่นี่แหละนะคะ เอ่อ นี่คือขนาดที่เหมาะสมแล้วมันก็ข้างในมันกลวงมันจะค่อนข้างเบานะคะ เบา เบาทีเดียวนะคะ ไปหา ไปหาได้นะคะ ขอใครก็ได้นะคะ ที่เขามันไม่ได้ใช้แล้วหรือหักพังเสียหายนะคะ มันก็จะยืดได้หดได้พกพาได้สะดวกนะคะ มีที่ห้อยแบบนี้ด้วยนะคะ จะถือไปไหนก็ได้อะ คล้องแขน คล้องมือก็ได้นะคะ หรือจะนี่เสียบห้อยตรงนี้ เสียบห้อยตรงนี้ก็ได้นะ เดินไปไหนเนาะนะ มีห้อยตรงแต่งตรงแต่งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ชี้ที่พกพาติดตัวได้นะคะ ต่อมานะคะ หรือนี่อีกแบบหนึ่ง อันนี้เห็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ที่บอกว่ามันขนาดหนึ่งเมตรที่เหมาะสม แต่เวลาคุณ เวลาครูก้อยไปบรรยายที่ไหนนะคะ เอ่อ บางทีโปรเจคเตอร์มันค่อนข้างสูงก็จะเป็นนี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ยาวเลยจอเลยเนาะ อันนี้จะยาวมากนะคะ มันจะยืดได้ โอ้ยาวมากเลย น่าจะประมาณสักสองเมตรกว่านะคะ อันเนี้ยก็จะยืดได้หดได้เหมือนกันนะคะ คุ้นตาไหมคะว่ามันคืออะไร อ่า คุณครูผู้ชายน่าจะคุ้นตาดีนะคะ มันก็คือเบ็ดตกปลานั่นเองค่ะ เป็นเจ้าเบ็ดตกปลาเนี่ยที่หาซื้อได้ตาม เอ่อ ไปหาได้ในร้านญี่ปุ่นมือสองนะ อันนี้ครูก้อยก็ได้มาจากเนี่ยร้านญี่ปุ่นมือสองนะคะ เอ่อ ไม่ต้องไปซื้อที่มันยังดีอยู่ที่ราคาแพงนะคะ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ชำรุดเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณแล้วแต่ร้านเลยอ่ะ บางร้านเขาก็สอง สาม สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย แล้วแต่นะ แต่ว่าอันนี้ครูก้อยก็ไปขอเขานะคะ เขาก็ให้มา มันเป็นอันที่มันชำรุดแล้วมันขายไม่ได้แล้วเราก็ไปขอเขามาเอามาใช้ประโยชน์นะคะ ในการสอนเขาก็ให้มาเลยนะคะ ก็ต้องสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณด้วย อันนี้ก็เป็นลักษณะของไม้ชี้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีขนาดที่ที่เหมาะสมเวลามันหดแล้วมันก็มีลักษณะที่เหมาะสมนะคะ แล้วมันก็ยืดได้อีกต่างหากนะคะ เอ่อต่อมาค่ะที่จะให้ดูนะคะก็คือ หรือจะเป็นไม้ชี้แบบนี้ค่ะ ว้าวนะคะ โอ้นี่มีผู้ย้อยห้อยระยะแบบนี้ด้วยนะคะ มีความฟรุ้งฟริ้งน่ารักทีเดียวนะคะ มีดาวข้างบนนะคะ แล้วก็ทำจากไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่หาได้ตามท้องถิ่นทั่วไปนะคะ ถ้าจะให้ดู ลักษณะของไม้นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่เขาน่าจะเหลาเหลาแล้วนะคะ เหลาเอาเปลือกออกนะคะ แต่ข้อเสียของไม้อันนี้คืออะไรพอมองภาพออกไหมคะ พอนึกออกไหม มันสั้นเกินไปนะคะ มันสั้นเกินไป ถ้ามันยาวประมาณเท่านี้มันจะเหมาะมากเลยนะคะ แล้วมันก็มีความน่าสนใจนะคะ มีตัวดาวตรงนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของไม้อันนี้ นอกจากมันสั้นเกินไป รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร มันน่าสนใจค่ะ แต่มันน่าสนใจเกินไป แล้วมันก็เกินหน้าเกินตานะ ไม่ใช่เกินหน้าเกินตาครูนะคะ แต่มันเกินหน้าเกินตาตัวหนังสือค่ะนะคะ เกินหน้าเกินตาอย่างไรนะคะ ถ้ามันมีสีสันหรือมีจุดสะดุดตาเกินไปนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเด็กๆจะสนใจตัวไม้ มากกว่าตัวหนังสือ และขณะที่ครูชี้ไปชี้มาไอ้เจ้าตัวผู้ตรงนี้มันก็จะห้อยต่องแต่งต่องแต่งแบบนี้มันกวนตาเด็กด้วยนะคะ มันกวนตาเด็กดังนั้นแบบนี้มันยาวเกินไปไม่เหมาะสม แต่ถ้ามันตัดสั้นสักประมาณเท่านี้นะคะ ก็จะกำลังดีนะ อาจจะเป็นจุดที่สนใจแต่ว่าไม่ไม่ได้ กวนตามากเกินไปนะคะ ก็จะเหมาะสมได้นะคะ ลองดูนะคะ ไม้ชี้ลองหาที่ขนาดมีมีความยาวที่เหมาะสมนะคะ มีขนาดที่อ้วนผอมเหมาะสมกับมือที่ครูถือ มีน้ำหนักที่คุณครูถือได้แล้วไม่เมื่อยนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงามน่าสนใจในระดับที่พอเหมาะพอควรนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ จะให้ดู ไม้ชี้ของครูก้อยทุกอันเลยนี่คือไม้ชี้ที่ใช้จริงเวลาไปบรรยายหรือว่าไปนิเทศติดตามนะคะ หรือใช้เวลาสอนที่ใช้เคยใช้สอนเด็กๆนะคะ อันนี้เราจะครูก้อยจะมีพันปลายไม้เห็นไหมคะ มันจะเป็นไม้เป็นวัสดุอะไรก็ตามเนี่ยครูก้อยจะพันปลายไม้ทุกอันเลย จะพันด้วยสีนะคะ จะเป็นสีแดงสีชมพูสีส้มหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะ ให้มันสะดุดตานะ สะดุดตานะคะ แล้วก็เพื่อจะได้เป็นเป้าสายตา อย่างอันนี้จริงๆมันคือไม้ไผ่นะคะ ข้างในคือไม้ไผ่ นี่คือไม้ไผ่ แต่ว่าครูก้อยก็เอาสติกเกอร์สีนะคะ มาพันให้มันเอ่อเพื่อพรางเสี้ยนนะคะ ไม่ให้มัน เพราะไม้ไผ่มันจะมีเสี้ยนเนาะ บางทีเหลาไม่ดีมันก็จะเป็นเสี้ยน แล้วก็ใช้ สติกเกอร์สีเนี่ยพันรอบเพื่อป้องกันมือของเราและมันก็ยังเป็นจุดน่าสนใจด้วยคือมีแสงสีสันสวยงามให้มันดูต่างจากไม้เรียวอะค่ะนะไม่ใช่ถือมาแล้วแบบไม่มีตัวอย่างไม้เรียวเนาะนะถือมาแล้วนักเรียนผวาตกใจว่านี่คือไม้เรียวหรือผู้ปกครองเห็นแล้วโรงเรียนนี้ทำไมครูพกพกไม้เรียวกันเป็นแถวเลยนะให้มันมีความต่างนิดนึงนะคะเด็กๆเด็กๆจะได้รู้สึกน่าสนใจนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก่อนที่จะดำเนินการสอนเด็กๆให้สามารถอ่านออกเขียนได้สิ่งสำคัญประการแรกก็คือคุณครูหรือผู้ปกครองนะคะจะต้องศึกษากระบวนการสอนวิธีการสอนในหนังสือให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นลำดับต่อมาลำดับที่สองก็คือคัดลอกแบบฝึกหัดจากในหนังสือนะคะลงบนกระดานแผ่นชาร์ตแผ่นกระดาษหรือจะเป็นถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยจะเป็นชาร์ตไวนิลลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ มีชาร์ตแล้วนะคะเราก็เตรียมนี่เลยค่ะทำไม้ชี้เลย เตรียมหาไม้ชี้เลยนะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่สอนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ยาวมากก็ได้นะคะเพราะว่าเราสอนลูก กันคนสองคนนะคะภายในบ้านนะคะก็ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ยาวมากนะคะแต่ถ้าเป็นคุณครูที่สอนในชั้นเรียนเนี่ยนะคะก็ควรจะต้องเป็นไม้ที่ยาวนิดนึงหรือประมาณหนึ่งเมตรนะคะก็จะเป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีกับการสอนในชั้นเรียนนะคะ ดังนั้นไม้ชี้จะไม่ใช่ไม้อะไรก็ได้อีกต่อไปเพราะมันคือไม้มหัศจรรย์นะคะที่จะนำพาให้เด็กๆนั้นสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืนค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษากันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ